หมอครับ
ใช่หรอ
ผมอยากให้หมอช่วยแลลูกผมทีดีครับ ลูกผมมันดื้อแรกไม่รู้กว้างแรกคำเที่ยงคำจนว่า
ลูกดื้อวันนั้นเนอะ
ครับ
ลูกบ้าว่าลูกชายอ่ะ
ลูก ให้รอยตอบลงคนไข้กูบ่
ว่าที่ดื้อนั่นลูกบ้าว่าลูกชาย
เขาว่าลูกหญิงหรือลูกสาว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ลูกไรลูกที่ดื้อลูกไรหรอ
ลูกชายครับ
ลูกชายดื้อนะ
ครับ
ลูกเบ้าไม่ดื้อนะ
ครับวาดหูหักนะครับกู ยังแล้วยังเพื่อน
ลูกดื้อวันนั้น
ครับ
ลูกเกิดปีไรอะตัวที่เดือน
เกิดปีการครับ เคยเดือนห้าปีการ
แม่เอ้ยเด็กเดือนปีเด็กปีข้านแรงไรละน้องเออดื้อตั้งปีแหละ
ไอ้เด็กปีน้อยไม่เรือ
เด็กไม่ดื้อเด็กปีก็ตายนู่นแหละ
ปีโต
ไม่ว่าเกิดได้ปีหนึ่งแล้วก็ตายนั่น
กู จุดสำนักใจจริงนะครับครู ให้รอยตั้นได้ดื้อปลื้อ
ถูกไหมล่ะนี่มาแล้วถูกไหมล่ะ
โตกแล้วใจใจ แต่จะกันโตกยิง โตกยิงแล้วกับกู ไม่เห็นหลายวันแล้วเจนวันก่อนเขายิงเคยไม่อยู่สำนัก
มาติดร่าง
ใช่ได้ติดร่าง
พอดีแต่งเอาบุ้งมาเลยกิน
แต่งก็ใจ
มันนี่ยิงกูละ
ไอ้ห่ารอบไปเลย กูก็เบื่อเพิ่งวิ่งเหลืองรุ่นนี่ นะ
ทำไรทำมวยทำไม
หม้อทำกรอได้ไหมจนว่าผมเป็นกรอ
ทำคลอง
ครับ
ได้นะทำคลองก็ได้ทำแคลก็ได้
ไอ้ตำไปหน่อยแกล่ะ หม้อช่วยตำนายควันให้ผมทีดีครับ
ใครควันล่ะ
ผมควัน
ควันบ่ได้ยัง
และคืน
นอนเลยไหมหรอน
อน
มัน
ไม่นอนเนี่ยคุยควันกับใครอย่างนั้นแล้ว
ควันอะเบื่อหรอควันอะเบื่อหรอ
ผมควันว่าผมนี่ขับรถเครื่องครับจึงที่นี่เปือนนั่นจอนตายไปก้นเก้เก้ไปย้อนหัวปานตรงกลม จึงในควันว่าผมจำได้ว่าผมมันก็หักตายในควัน แต่ว่าเพื่อนที่นั่งหลังเป็นไม่ตาย
อ๋อดีควันร้ายกลายเป็นดีถ้ามึงควันว่ามึงตายแสดงว่ามึงมันไม่ตายแต่เพื่อนมึงตัวเด่นหนังลังที่ไม่ตายอะไรมันต้องตายเองแล้วมึงควันว่ามึงไปเอาเคยหรอ
ไปกับตื่นนั่นแหละ
อ่า ไอ้ยา ไอ้ยา กูแม่นไหมหรอ
มันนี่
ไอ้ยา ไอ้ยา ต่อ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 เดี๋ยวเวลากูทำคลอไอ้มึงจะแหลมึงทำไมกูกันนะ
ใช่
กูกูแหละแหละกูคลอว่ามึงแล้วมัน คนอื่นก็ลุยไม่ชวนเนี่ย แม่ เนี่ย ก้มลงก้มลงคุยทำคลอไอ้ก้มลง ก้มลงเลยก้มลง ก้มได้แบบนั้นหรอก้มมาดี ดีก้ม เออนั่นแหละกอม มึงอยากกอมแรงแล้วกูปลื้อทำถึงหรอก ให้ไหมจะให้ไหม เออนั่นแหละไอ้
ไม่รู้หม้อบาว่ากูควรแล้ว
ตั้งใจนะกูทำคลอให้นะ คุณเป็นคลอน้องอือทำใจเป็นสมาธิอย่าไปคิดไรนะ
กับ
เอออย่าคิดไร ช่องบวกช่องได้เท่าไรหรอ
ได้ที่กับ
กูบอกแล้วว่าอย่าคิดไรปลื้อแล้วอ่ะมึง
ไอ้ไรบานัดแล้วนี่กูไปดิ ใต้ห้องก็เดินได้ที่แล้ว โบแก่ไต
ตั้งใจตั้งใจหมดทำไม ว่ามือกาจิบนิ้วจอตายอิวกิวและแจ้งก้อยไปเลียดมูคนเป็นโครก็ตันเลย พระพายไว้ไว้ปันมาไหว้พระพรหมพระยมพระการจิตวิมานทั้งสี่หน้าว่าโครดีให้ออกไปโครร้ายให้เข้ามา ว่าโครดีให้ออกไปโครร้ายให้เข้ามาลูกไปลูกคาเกิดขึ้นแก่ตัวมานี้ สิ่งใดเป็นสิ่งดีอยู่ในตัวข้าพเจ้าวัดจ้องปันกาวเกิดขึ้นในตัวมานี้ปายุแกมีปัดปาในมานี้จิบไว้อุมาริมาอะไรโครดีออกไปโครร้ายเข้ามา อืม ยังชั่วไม่เนาะ
เออเจ้าว่าเบาขึ้นครันนะ
น้ำได้ตายโหงกับกูน่าได้โยน่าได้โยใช่แล้วเราใช่อุ้ยอุ้ยไม่ปักร้องขึ้นอุ้ย อุ้ย มาถึงก็ทุบเอาตีเอาไม่ถามเรื่องสุขภาพเลยสักคำ
มึงทำแกซอยมึงเลยทำแล้วรู้สึกบายใจ วันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ถ้าได้ลูกนายพูนแก้วนายเปียก ในสำนักตำศิลาของอาจารย์เตนี่ก็พอนี่อาจารย์ฤาษีทองคำ พอไม่มีอาวุธใดลงลงติจามีความ ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีวิชาบนครั้งไม่มีการโหเอินเดินอากาศ ในวัดแห่งนี้พอสั่งสอนสาธุที่ได้รู้จักคุณงามความดีรู้จักสิ่งผิดรู้จักสิ่งถูกรู้จักสิ่งชั่วรู้จักสิ่งดีตอนนั้น ธรรมะพุทธวงศ์ยังคง มีความหมายอยู่กับประชาชนทุกคน ที่นี้คนเรานี่ลบทำผิดเพียงครั้งก็บอกเลยว่ายังไงอภัย องคุลิมานทำผิดครั้งยิ่งใหญ่กลับใจได้นี่ถือเป็นยอดคน แต่ยุคนี้มันอาจารย์คิดว่ามันจะหมดยุคองคุลิมานจะเนี่ย คนเต็มโยสันดานในสันดานนั้นโยพลือโยงาน เราทำความผิดยอมรับผิดสังคมก็ยินดีให้อภัย พอได้ข้าวว่านายปุ่นแก้วไปก้มขึ้นหัวก็ตีนครปฐมจริงไหมลูก จริงไหมนายพูดแก้วเตเตอร์ไปก้มขึ้นหัวก็เตนากรต้ม กา กาตอนแรกว่าก้มขึ้นก็ไม่เจอกับอาจารย์แบบว่าแม่หัวมันก็จำยอม คือว่าตอนนี้ผมได้กระทำแบบมันก็ไม่ได้แลกร้อย มันนี่แลกร้อยเหล่าอ่ะ ได้กันตุ่มน้อยอ่ะเด็ดจอมปลวกรีรอดครับ ผมได้ทำสัญญาว่าเจ้า กับเจ้ากล้องจอมปลวกแล้วก็คืนหมดกันเด็กง่ายกลางเปล่าไปจ้องปลวกก็เป็นกาเจ้า ฮันเตอร์ได้กับแม่หัวจริงอะนะครับ คนพี่ได้กับหัวก็ยังเอาเลย เธอก็อย่าว่าเพื่อนแต่นายเปียกเขาลือกันนี่ตายว่าเธอได้กับมาตายต้นขุดไม่ใช่ แล้วผมเจ้าก็ว่าไอ้กินเองทำเต้าไรก็อย่า มันได้กันจริงอ่ะ มึงอ้าไม่ได้เลยว่าโลกคนแต่ต้องไปเอามา หรือที่ไม่รออะไรพุทธผมเป็นคนแท้ๆว่ายังบอกว่ามาเลย มาจะลาดว่าคนลุย มันที่มาจะลาดกว่าคนเพื่อมา แล้วท่านแล้วผมนี่เป็นคนแท้ๆนั่งชื่ออ่านไม่ออกจากตัว มามันอ่านออกดูอ่านกับไรมันล่ะอ่านกับลังมันนั่นแหละ วัวตัวที่ผมได้วัววัวลังอ่านล่ะอ๋อ อ่านนำแถวแรกอยู่ปะนั้น ตึงอาจารย์คิดได้ดีแต่ว่ามานั้นรอบคอบกว่าคนลุยอะ มานี่มันตีมารอบคอบกว่าคนเพื่อ แล้วหรือที่คิดเท่านี้แต่ว่าต้นเคยเห็นมาตัวไหนมั่งแต่ว่าเดินเหยียบขี้คน แต่ว่าคนเหยียบขี้มาผู้เป็นบ่อย โลปี้อะไร แล้วใจแต่มามันไม่เหยียบขี้คนล่ะไอ้เหยียบใจตกปลอกอะแล้วมันกินจะไม่ดีว่าไอ้งั้นมันจันจ่าตายานไงบ้าเอ้ย แล้วไปไหนไล่วันแล้วเปียกเมียมึงกูไม่เห็นเอาไล่วันแล้ว ที่จริงเห็นกูมันเอาถูกตีของมันโรว่าเปื่อนปั้วมันนี่ ไปหน้าเปียกเมียมึงเห็นไม่เอาไล่วันแล้วกูขอบโจกูตีควังเลยแหละ ขอบโจเออไอตัวพ่อนู้นไม่รู้มาเลยวัดน้อยมาลักได้กับเมียกู มาลักได้กับเมียมึงเออกูเห็นพอดีกูบอกว่ากูตีตายห้องทั้งสองตัวเลยควังพร้อมกัน พอตากับแม่ยายโกรธกูอีตายห้าว่ากูตีลูก กูป่าก้าวไปห้อยพอตาไม่กินแห้งเพราะมีครอบกู พอตาเออลุดโซ่เล่นหยิกกูกูวิ่งกำด้นกูผ่อนตานู่นแล้วพอตายังไม่ผ่อนตีที่รอเยี่ยมครวบเดียวแม่ยายเป็นไม้เลยกูงั้น เอามาพูดแกแม่ยายเป็นไม้อยู่กูแลไงมึงอย่าเปรตหล่ะ ไอ้ลูกเกิดมาว่าว่ามึงอะพอตาหัว ปล่อยเตี้ยงกันอยู่ตา บรรดาญาติโยมรถติดจอดอยู่ในปั๊มบางจากตอนนี้เจ้ากล้องปั๊มก็จะปิดปั๊มแล้วกันไม่ใช่มันอย่าไปจอดคิดก็ตา กรุณาเตือนด้วย นี่เสียงจากเจ้าปั๊มช่วยเหลือด้วยโยม นะไม่รู้รถค่อยในปั๊มนี่ เขาอีปิดแล้วโยม นะก็เจริญพร ร้อยงานฉันทีนี้คนเรานี่ลูกสิ่งสำคัญมันต้องเรียนรู้ลูกเออนะอย่าทำในสิ่งที่ชั่วให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะ นายเปียกนายผุดแก้วนี่มาไม่ไม่คิดทำไรพุทธ เออแล้วเตือน กินแต่น้ำต้มพ่อมีตายโหงแล้ว ก็อย่าไอ้เปียก นี่มึงกินกันได้โลกน้ำต้มมึงกินก็ไปใช้ไอ้ทำเต้าได้ก็ไอ้ใจต้นปลอก แล้วไปกินใช้อย่ากล้องปะนั้น มึงไม่นึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ผู้บิดามารดาผู้ดูแล ให้ไปกินน้ำต้มกินก็ไปใช้อะ บ้าปนเรื่องแล้วกันไอ้เปียกกูแลเตียบโยก จริง วันตีสิบสองที่ห้าก็กลับไปหาแม่ไปร้องเพลงให้แม่กว้างขานำนุ่มกูร้องให้แม่กว้างแล้วแม่รำเลยเพลงไรกานำต้ม เพลงไรก็เปียกกานำต้มมา ในร้องเพื่อกานำต้มของ น้ำท่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ โอ้หลอดไฟ มาใจน้ำโคกไม่โชคช่วงจี ยากันยุง อันยาวกับขี้เต้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง